มันในเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี
สวัสดีครับ
สามัคคีเนื้อที่
วันก่อน ได้พูดไปแล้วว่ารัฐบาลนี้ชั่วแบบบูรณาการ ชั่วต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำต้นน้ำคือทักษิณ ได้ให้รายละเอียดไปแล้วนะว่าทักษิณชั่วอย่างไร แล้วกลางน้ำก็คือยิ่งลักษณ์ วันนี้เราจะคุยกันถึงความชั่วของยิ่งลักษณ์ความชั่วกลางน้ำนะคะ คือยิ่งลักษณ์เนี่ย เป็นรัฐบาลภายใต้การกำกับของทักษิณ เพราะฉะนั้น ถ้าทักษิณชั่ว ยิ่งลักษณ์ก็ต้อง ชั่วด้วย ทักษิณขี้โกงยิ่งลักษณ์ก็ต้อง ขี้โกงด้วย แล้วก็ทักษิณเป็นเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตยยิ่งลักษณ์ก็ไม่เป็นประชาธิปไตยด้วย ถ้าทักษิณพูดจาโกหกยิ่งลักษณ์ก็ต้อง โกหก แต่ว่าเลยกว่าโกหกหน่อยเขาเรียกตอแหล แต่สิ่งที่ยิ่งลักษณ์มีเพิ่มเติมมากกว่าทักษิณ ก็คือ โง่บัดซบ เป็นโรคจิต ที่มีอาการดราม่า เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวสะบัดสะบิ้ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า bipolar personality disorder ซึ่งแม่คนนี้เป็นอย่างนี้จริงๆกลับไปกลับมา แต่ว่ายิ่งลักษณ์เป็นอย่างไรมาดูนี่ครับ ไล่เรียงไปเลย จากข่าวล่าสุดในช่วงนี้เอาขึ้นมาทีละอันเลยครับ ถามชัดๆเบรกหัวตรง2 ล้านล้านไม่สันติภาพตรงไหน อีคนโง่เนี่ยมันคิดไม่เป็น เขาไม่ให้กู้2 ล้านล้าน เพราะเป็นการทำให้คนไทยเป็นหนี้50 ปีเป็นการใช้งบประมาณนอกพรบงบประมาณตรวจสอบไม่ได้โกงง่าย เขาจึงเบรกเขาก็หาว่านี่ไม่เป็นสันติภาพ งงไหมกับความโง่ของมนุษย์มันเกี่ยวอะไรกับสันติภาพ เดี๋ยวนี้เธอแขวนสร้อยสันติภาพนะ ขณะที่กำลังแขวนสร้อยสันติภาพเสื้อแดงรวมตัวกันเตรียมที่จะ ท้ารบแล้วตอนนี้ให้คางคกเป็นหัวหน้ามันสันติภาพตรงไหนไม่ทราบ อ่ะดูต่อไป นายกน้ำตาคลอ ขอความเห็นใจ จะต้องไปเห็นใจอะไรกับโจร คนคิดโกงบ้านโกงเมือง กฎหมายจับได้ได้ทันมานั่งร้องไห้ให้เห็นใจ ไม่มีใครเห็นใจน้ำตาจระเข้หรอกจะบอกให้ยิ่งลักษณ์ ก็เป็นคนโกงบ้านโกงเมือง เขาเอากฎหมายมาจับ มาพินิจมาพิเคราะห์ เมื่อผิดจริง เขาก็ต้องชี้ให้เป็นความผิด ผิดแล้วจะเป็นถูกได้ยังไง นี่สันดานเหมือนพี่เลย ทำอะไรต้องถูกหมด ขัดใจไม่ได้ ถ้ากฎหมายชี้ว่าผิด ก็แปลว่ากฎหมายไม่ยุติธรรม นี่คือสันดานเดียวกันของตระกูลนี้จริงๆเลย อ่ะดูต่อไป นะครับ อย่าใช้กฎหมายมาตัดสิทธิ์ห้ามหันกัน จนไม่มีพื้นที่ให้อยู่ คนที่ถูกรังแกจะต้องกลับมายืนสู้ ถ้าบ้านเมืองไม่ใช้กฎหมาย ควบคุมความเป็นระเบียบ จะใช้อะไรกฎโมกฎกูเหรออีปอ ความถูกต้องก็คือกฎหมาย และเขาไม่ได้ใช้ห้ามหัน เขาใช้จัดระเบียบสังคมให้อยู่ภายใต้ความถูกต้อง ถ้านางปูและขี้ข้า ทำถูกต้อง กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ที่กฎหมายทำได้เพราะหล่อนและขี้ข้าทำชั่วเข้าใจและยังนางปู แล้วบอกว่าคนถูกรังแกจะกลับมาสู้ สู้แบบไหน สู้แบบแยกประเทศแหละจ้านางปู อยากอยู่มักใช่ไหม ประเทศล้านนา ระวังเถอะ จะมีแต่ประชาชนผู้ไม่ยอมเสียภาษี ให้รัฐบาลอุ้มตลอดแล้วหล่อนจะวิ่งหนีกลับมาประเทศไทยเป็นคนแรกจะบอกให้รู้ด้วย อ่ะดูต่อไป อันนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอไปอ่านใกล้ๆ เขาบอกว่า ปัญหาไม่ใช่ใคร เอากฎหมายมาไล่ล่า นะคะ แต่กระบวนการ มันนานช้า เธอจึงกล้ากระทำผิด คือกฎหมายเนี่ย ไม่ได้ไล่ล่าเธอ แต่กฎหมายต้องการความถูกต้อง แต่บังเอิญกระบวนการยุติธรรมมันล่าช้านางนี่และขี้ข้าจึงเหิมเกริมได้ดี นะคะ กระทำอย่างย่ามใจ กระทำไปอย่างไม่คิด สะสมวันละนิด จนความผิดจิตมืดมน ใช่ไหม นางคนนี้ทำผิดมาเรื่อยๆใช่ไหม โกหกไหม ตอแหลไหม หนีสภาไหม อำมหิตไหม หน้าด้านไหม เห็นไหม สะสมความผิดมาตลอด โทษใครเขาห้ามหัน ขอไม่ดีกว่าต้องมาอยู่ใกล้ๆจริงๆ ตาไม่ค่อยจะดี โทษใครเขาห้ามหัน ไม่เคยหันมาดูตน ทำกรรมย่อมมีผล หนีไม่พ้นกรรมหลอกหนาแสดงว่าตอนนี้ นางปูกำลังจะโดนกรรมไล่ล่า ไม่ใช่กฎหมายไล่ล่า มันเป็นกรรมที่ทำชั่วไว้จริงหรือเปล่า เรียกร้องความเห็นใจ เคยสนไหมชีพชาวนา ที่ยืนของการดา มีหนึ่งขาอยู่ในคุก ชาวนาตาย มันเคยแสดงความรับผิดชอบหรือเสียใจไหม เด็กตายมันเคยรู้สึกไหม เป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรเลยผิวหนังด้านเหมือนแรดสามชั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคดีต่างๆที่เธอทำเอาไว้ เธอจะต้องติดคุกซึ่งเป็นการใช้กรรมไม่ใช่กฎหมายไล่ล่า2 ปีทำอะไร ท่องเที่ยวไปอย่างสนุก ตอนนี้มาเล่นมุก เล่นละครทำอ่อนไหว ร้องไห้2 วันติดกันแล้ว เห็นใจไหมน้ำตาจระเข้น่ะ น้ำตาคนเจ้าเล่ห์เนี่ยน่าเห็นใจไหม บอกว่าถูกรังแก จะตอแหลไปทำไม แค่ทำอะไรไว้ แล้วกฎหมายเริ่มไล่ทันไม่ใช่ไล่ล่าแต่ไล่ทัน อันนี้จากพี่คนดีซึ่งแต่งกลอนเก่งมาก อ่ะดูถัดไป รอจุดเปลี่ยน อารมณ์ผู้หญิง ในโหมดชิงเหลี่ยมกฎหมาย เราอย่าใช้กฎหมายหรือองค์กร มาทำเพื่อตัดสินห้ำหั่นกัน เมื่อไม่อยากเห็นความรุนแรงของการปฏิวัติ เราก็ไม่อยากเห็นการใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆในกระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือทำให้คำตอบต่างๆเอ้า ไม่ใช้กฎหมายใช้หอกอะไรเนี่ย ใช้อารมณ์ส่วนตัวเหรอ ก็องค์กรศาลองค์กร อิสระ เขามีหน้าที่ตรวจสอบ คนทำถูกต้อง ต้องกลัวศาลไหม ไม่ต้องกลัวเราทำถูกต้องถูกไหม แต่อีพวกที่เกลียดศาลกลัวศาลด่าศาลคือใครคะ อีพวกทำผิดคิดชั่ว เพราะฉะนั้น การที่นางปูและขี้ข้า ด่าศาล ประนามศาล ข่มขู่ศาล แปลว่าอะไรคะ แปลว่าทำผิดคิดชั่วไว้เยอะเท่านั้นเองอ่ะดูต่อไป อยากให้ดูที่เจตนา คือนางปูบอกว่า เจ้ากฎหมายมาจัดการกันไม่ได้หรอก ต้องดูเจตนา เจตนาต้องการอยากจะพัฒนา ระบบการขนส่งของประเทศ ส่วนจะออกกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆอย่ามาว่ากัน รูปนี้ก็เลยมีคนมาปล้นทอง แล้วก็ ถ้าเอากฎหมายไปไล่จับผู้ชายคนนี้ผู้ชายจะตอบว่าอะไร อย่าเอากฎหมายมาจับผมนะครับผมมีเจตนากำลังจะหาเงินไปให้ค่าเทอมลูกเอางี้ไหมต่อไปเราทำงี้ไหม เฮ้ยเจตนาดีเนี่ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ แต่กฎหมายชั่วเจตนาชั่ว กฎหมายจึงจะทำได้การกู้เงิน มาใช้นอกพระราชบัญญัติงบประมาณ แล้วอ้างว่าไม่ใช่เงินแผ่นดินอันนี้เจตนาคิดชั่วแน่นอน อ่ะดูต่อไป